อายุไม่ใช่ปัญหา ส่องแปดดาราสาว แพ้ใจแฟนหนุ่มรุ่นใหญ่ อย่างที่ทราบกันดีครับว่าความรักนั้นไม่เข้าใครออกใคร หากก่อตัวขึ้นแล้วปัญหาต่างๆก็กลายเป็นเรื่องเล็กน้อย โดยเฉพาะเรื่องของอายุ เช่นเดียวกันกับดาราสาวเหล่านี้ที่สนใจเรื่องของความรักเท่านั้น แต่งานนี้จะมีใครกันบ้างนั้น เชิญรับชมได้เลยครับ คนที่แปด ขวัญอุสามณี ถึงจะอายุห่างกันถึงสิบปี แต่รักครั้งใหม่ของสาวขวัญอุสามณีที่กำลังศึกษาดูใจกับว่าที่ร้อยตรีธนกิจจิตอารีรัตน์ก็ดูจะแฮปปี้เอามามากครับ เพราะสาวขวัญได้ยกฝ่ายชายให้เป็นหน้ากากทักซิโดของตัวเอง แถมคุณแม่แอลปานียังไฟเขียวให้รักครั้งนี้ผ่านฉลุยอีกด้วยครับคนที่เจ็ด แพนเค้กเขมนิจ คบหาดูใจกันมานานกว่าสิบปีแล้วครับ สำหรับนางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจ และแฟนหนุ่มสารวัตรหมี ซึ่งนี่ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วครับว่าอายุห่างกันสิบกว่าปีไม่ใช่อุปสรรค อาจเพราะด้วยความที่พี่หมีเป็นผู้ชายอบอุ่น คอยดูแลเอาใจใส่สาวแพนเค้กเป็นอย่างดี จึงทำให้ทั้งคู่นั้นเติมเต็มซึ่งกันและกันครับ คนที่หก เมทันสุขขาว เป็นคู่รักต่างวัยที่ลงตัวเอามามากครับ สำหรับคู่ของเมทันสุขขาวและพระเอกหนุ่มหล่อตลอดกาลโดมปกรณ์ลำ แม้คู่นี้จะอายุห่างกันถึงสิบเอ็ดปี แต่ทั้งคู่เคยเล่าครับว่าทั้งคู่แทบไม่เคยทะเลาะกันเลย เข้าใจกันและกัน ดูแลกันอย่างมีความสุขมาจนถึงทุกวันนี้ครับ คนที่ห้า เอกบุษกร สาวสวยที่แพ้ใจหนุ่มใหญ่อีกราย ก็คือคุณแม่ยังสาวเอกบุษกร โดยเธอนั้นอายุห่างจากสามีกัปตันภูทะเนศมากถึงสิบสองปีด้วยกันครับ แต่อายุก็ไม่ใช่อุปสรรคต่อความรักเลยสักนิด มีน้องดินตัวน้อยเข้ามาเติมเต็มความรักความอบอุ่นในครอบครัว เข้าใจกันและกัน ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แค่นี้ก็น่าอิจฉากว่าหลายๆคู่แล้วครับคนที่สี่ น้ำชาชีรณัฐ ถึงแม้ฝ่ายชายจะอายุมากกว่าถึงสิบสี่ปี แต่นักร้องเสียงดี น้ำชาชีรณัฐ ก็ตัดสินใจตกลงปลงใจกับแฟนหนุ่มหล่อดีกีด็อกเตอร์ วาวดีลากา โดยเธอพูดถึงเรื่องนี้ครับว่า อายุจะห่างกันแค่ไหนก็ไม่เป็นอุปสรรค ขอแค่อยู่เคียงข้างกัน ให้เกียรติกัน ดูแลกันตลอดไป แค่นี้ก็เพียงพอแล้วคนที่สาม ปันปันสุทัศตา นางเอกสาวขาวโอโม่ ปันปันสุทัศตา ก็เป็นอีกคนครับ ที่แพ้ใจแฟนหนุ่มรุ่นใหญ่ หลังเปิดตัวคบหาแฟนต่างวัย ไบร์ทอนันต์ แม้ว่าทั้งคู่วัยจะต่างกันกว่า สิบสี่ ปี แต่ก็ไร้ปัญหาต่อความสัมพันธ์ครับ แถมยังเป็นรักครั้งใหม่ ที่สาวปันปันบอกครับว่าลงล็อกสุดๆคนที่สอง จ๊ะจ๋าพิมรตา ลงล็อกลงตัวอย่างบอกไม่ถูกครับ กับรักต่างวัยของจ๊ะจ๋าพิมรตา และจิ๊บวสุ ที่อายุห่างกันถึง สิบหก ปี แต่บอกเลยครับว่าไม่ใช่ปัญหาของคู่นี้ เพราะพวกเขายืนหนึ่งเรื่องความหวาน มีรูปคู่มุ้งมิ้งน่ารักน่ารักเต็มไปหมด โดยคู่นี้คบหาดูใจกันมานาน ห้า ปีกว่า จนรักสุกงอม จึงพร้อมใจกันสละโสดในที่สุดครับ คนที่หนึ่ง ตั๊กบงกชเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หลายคนชื่นชอบครับสำหรับคู่ของตั๊กบงกชและเจ้าสัวบุญชัย หลังใช้ชีวิตคู่รวมกันมา เก้า ปีแล้ว ถึงแม้จะอายุห่างกันถึง สามสิบเอ็ด ปี แต่ความหวานของทั้งคู่นั้นก็มีออกมาให้เราได้เห็นกันเรื่อยๆครับ พร้อมกับมีลูกชายสุดที่รักน้องข้าวหอมมาเป็นโซ่ทองคล้องใจอีกด้วย